กองบิน 7 ขอนำท่านเข้าสู่ประวัติและขีดความสามารถของฐานบินรบหลักและเป็นหนึ่งในเขี้ยวเล็บของกองทัพอากาศ กองบิน 7 ในยุคแรกเริ่มชื่อ กองบินน้อยที่ 7 สัตหีบ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2494 ภายหลังจากการปรับปรุงโครงสร้างกองทัพ มีภารกิจขับไล่ยุทธวิธีสนับสนุนการปฏิบัติของกองทัพเรือ ต่อมามีการปรับโครงสร้างกองทัพอากาศอีกหลายครั้ง จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นกองบิน 7 และกองบิน 71 ตามลำดับ ภายหลังได้รับภารกิจสนับสนุนทางอากาศยุทธวิธี เมื่อกองทัพอากาศมอบพื้นที่คืนให้กับกองทัพเรือ จึงได้ย้ายที่ตั้งจากอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มาสู่ที่ตั้งปัจจุบันสนามบินหัวเตย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปรับย้ายที่ตั้งแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2525 จึงถือเป็นวันสถาปนากองบิน โดยมีนาวาอากาศเอกกฤษณะสิทธิทูล เป็นผู้บังคับการกองบิน 71 สุราษฎร์ธานีท่านแรก พุทธศักราช 2525 ถึง 2534 ทศวรรษแห่งการเริ่มต้นกองบิน 71 มีเครื่องบินโจมตีแบบที่ 5 OV-10C บรรจุประจำการ ได้เข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ และสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ เมื่อมีการสำรวจและค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติกลางทะเลอ่าวไทย ซึ่งห่างจากชายฝั่งทะเลนับร้อยกิโลเมตร จำเป็นที่กองทัพอากาศจะต้องมีกำลังทางอากาศที่มีสมรรถนะและมีพิสัยบินไปถึงพื้นที่เหล่านั้น เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่การขนส่งและความมั่นคงทางทะเล ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2534 ถึง 2555 กองทัพอากาศได้ปรับวางกำลังให้เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงมาประจำการ โดยในช่วงแรกพุทธศักราช 2534 เป็นเครื่องบินขับไล่แบบที่ 18 ขทับค F5EF ต่อมาในช่วงที่ 2 พุทธศักราช 2541 เครื่องบินขับไล่แบบที่ 18 กทับข F5A B และเครื่องบินตรวจการขับไล่แบบที่ 18 RF5A ย้ายเข้ามาเพิ่มเติม กองทัพอากาศได้มีคำสั่งให้ยกฐานะจากกองบิน 71 เป็นกองบิน 7 พร้อมทั้งเพิ่มอัตราบรรจุฝูงบินเป็น 3 ฝูงบิน และกำหนดให้กองบิน 7 เป็นฐานบินปฏิบัติการหลักของกองทัพอากาศ และฝูงบิน 711 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นฝูงบิน 701 กองบิน 7 เครื่องบินขับไล่ตระกูล F5 ได้ปฏิบัติภารกิจณกองบิน 7 เป็นเวลา 21 ปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 กองบิน 7 ได้รับการพิจารณาให้เป็นฐานบิน รองรับการบรรจุประจำการเครื่องบินขับไล่แบบใหม่ ทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบที่ 18 กทับขและเครื่องบินลาดตระเวนตามโครงการพีชสุวรรณภูมิ โดยเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 รับการบรรจุเครื่องบินควบคุมและแจ้งเตือน และเครื่องบินลำเลียงแบบซาบ340 AEW/B เข้าประจำการณฝูงบิน 702 ซึ่งเป็นฝูงบินก่อตั้งใหม่ และเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 เครื่องบินขับไล่กริพเพน39 CD จำนวน 6 เครื่อง บินเดินทางจากสวีเดนมายังกองบิน 7 บรรจุประจำการในฝูงบิน 701 เมื่อมีความพร้อมจึงประกอบพิธีบรรจุประจำการเครื่องบินทั้งสองแบบณกองบิน 7 ในวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 นับเป็นการเริ่มศักราชการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง ซึ่งอากาศยานทั้งสองแบบนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ Gripen Integrated Air Defense System